โอ้นี่ครับ นี่ครับโอ้โดดตาตาตาเลย อ๋อปลาขาวหัวแข็งบ่พันต้อม
เอาไปครับ
ปลาขาวใส่โอ้ยพี่น้อง เป็นไง
เขาซอยสิ
โอ้ปลาซอยปลาซอย
มาทำเลย
สวัสดีครับผมครับมาพอกันอีกแล้วครับกับทีมงานช่อง YouTube คนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ มื้อนี้ก็สิพามาเอายอสิ่งคือเก่าครับพี่น้องครับผม ครับไม้อยู่ข้างหน้าเฮาครับ ไม้เคยมาเอานะครับพี่น้องแต่ว่าที่มาเอาอ่ะมันได้โตหลายครับเดี๋ยวรอบนี้สิได้หลายคือเก่าบ่เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับนี่กลับมากับ เอ่อพันทีมครับ นี่พันทีมกับมานำครับพี่ปุ๊พี่ปุ๊ครับ ครับพี่ปุ๊ ครับ นี่ก็ พันต้อมพันต้อมครับพันนวดครับผมครับ นี่
คนเกี่ยวเลยแม่บ้าน
คนเจียวถาเลยครับ พันต้อมว่านี่ครับนี่หมายอยู่ข้างหน้าครับเดี๋ยวติดตามรับชมน้ำกันเลยพี่น้องลุยเฮ้า
หิวเขา
ครับ ไปครับพี่น้อง ครับเป็นวิถีอีสานบ้านนอกเข้าครับพี่น้อง ครับ คนละมุมพอดีครับ ระวังเหยียบน้ำเด้อ เรียกว่านี่ปลาสิออกดิ
โอ้ ไปครับไปเลย มันขึ้นพร้อมกัน ขึ้นขึ้น ถ้ามีป่าใหญ่มันลอยลง
พร้อมหน้าพร้อมตายกเลยเด้อหนึ่งสองสามเอาเลยเด้อ
ส่วนให้บ่ป่าจริงงามใหม่
เอา
ดึงขึ้นไปได้น้ำเลยเลยบ่
แค่ไม่แล้วไป
เอาหนึ่งสอง
จมแล้วพี่น้องจมแล้ว
บู หนึ่งตัวผ่านไปตรงไหนกันเออนี่เป็นคนเกี่ยวแท้ละ
เอ้ยโดดออกเลย โอ้โห
บึ้งเมื่อ
ดึงดึงดึงไปไฟ
ร้อนร้อน เอาไปเอาไป เฮ้ยมันจะโดดออกเลยทาง
หมดเลย
วางลงวางลง
ใช่วางเลย
วางลงเอาไม่ออก วางลง
ตอนใหม่ตอนมา
คือบ่บึมบั่มเนาะ
เฮ้ยอยู่
สูนชิง สูนชิงเนี่ย
เดี๋ยวจะดิ้น
คนเกี่ยวดี
เจ้าดีราคาขึ้น
อืม บางทีประคองโดดออกจะหมดโยกขึ้นมา
ไหน มันจะมันสั่น
อันนี้ของที่ไหน
ทุกเป๊ะ ครับโอเค ยกขึ้นโอ้ แล้วเขาจะเอาไป
อู้โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
เดี๋ยว ไปไปท้ายครับ
โดดตับๆแล้วครับพี่น้อง
พูดหมดยาวขึ้นไปทางคนดูขอบคุณ จับชนะชนะ
ป๊าดโดดตับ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 แล้ว ปลาขาวพี่น้องปลาขาว
นั่นน่ะเริ่มมันดิ หมดยืนอยู่เชื่อมเสียกัน ออกหมดแล้ววันนี้ยอกยอกน้ำสี บู เนาะ บ่ไหวเลยเด้อ
เอาไปลากขึ้นมายังไงกันนะ
บ่เดี๋ยวเอาออก ทุบเป๊ะทุบเป๊ะทุบเป๊ะ
โอ้ โห ป๊าด โดดตับตาตับตาเลยพี่น้อง ปลาขาวปลาขาว มัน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 
เดี๋ยวตัวไม่เจอปลาขาว
มันมันมัน
จะได้ใช่ปะ
นังสี่นี่แม่ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับพุ่นพุ่นพุ่น เสียงมันดิดครับพุ่นพุ่นว่า
ยอกน้ำหมด
เดี๋ยวเขาหยอกน้ำกันครับพี่น้องตามลงไปหยอกน้ำกัน ข้าใหม่ที
สอบมาใส่สอบมาใส่
พี่พี่พี่ลากลงมาอยู่รถ
อ๋อ
อืม
ทำใจกันนี่ถูกป่ะ ผมนี่บูบะบูบะเนาะ
เอา
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผม โอ้ปลาขาว
ให้ปลามันไหลลงข้างล่าง
นี่ใบไม้ มันอยู่ในใบไม้นี่พี่น้อง
อืมหมดหมดหมด เดี๋ยว
ปลาไหลลงข้างล่าง
เอาเอากระมังมาใส่
จับไป
โดดตับตาตับตาเลยโอ้ โหพี่น้อง โอ้นี่ครับ นี่ครับโอ้โดดตาตาตาเลย ปลาปลาขาวหัวแข็งบ่พันต้อม
เอาเข้าไปครับ
ปลาขาวใส่โอ้พี่น้อง อืม โอ้ย บ่ต้องสืบบ่ต้องสืบครับ ดึกไปทางเออดึกไปหาพันต้อมพุ่นมองมันต้องลงพุ่นจังหอบพุ่น โอ้โหปลากาไง ปลาไง อืม ดึกลงไปพุ่นนะ
โอ้ละคำเลย
เฮ้ยไปยัง ไปรถ
ปลาสอยพี่
โอ้ข้าวซอยข้าวซอย
ละคำเลย
ไปคนเจียวมานำครับ ครับวาซาบิอีสาน เห็นป่ะพันต้อม
นะครับ
วาซาบิอีสานพี่น้องพันต้อมว่าคนเจียวมานำโอ้
หลัง ตุ่มเจียวนี่แหละ
โอ้ตัวตาตาตาเลย
บีบน้ำหวดก่อนนะทุบเป๊ะทุบเป๊ะ
คุณพี่น้อง คุณ คุณ นี่ครับพี่น้อง
บ่บ่ยอมน้ำก่อนเอา ปล่อยมันลงมาน้ำ
อ่าลูกอ่า
โอ้
โอ้ยไปกับห้อง เอา
เออนั่นแหละน้ำ
นี่ปลานี่ปรากฏบ่
บ่ ปรากฏว่าได้เห็น
เอาสิล้างน้ำมันเองนั่น
นั่นแหละลงน้ำมันแหละ
ใช่โอ้
ไม่เป็นตองเออ
ปลากายไง
ใส่ปลากระตองกันให้โซ่พี่น้องลูก
ปล่อยมันเป็นแพ
<laughs> โอ้ยได้หลายครับพี่น้อง
ต้มปลากา
นี่ครับ
เอาหมดเอาลงมา
ใบไม้นี่คือว่าเทคนิคใบไม้ต้องเอาไว้คือเก่าเด้อพี่น้องครับนี่ใบไม้ใบหยังก็อุ้มเบนบ่
เนี่ยไปดิ
อุ้มเบนครับเทคนิคครับ
อาหารแล้วหมด
ไม่ไม่อื่นน่ะใบอื่นน่ะ
เอาเอาลงมาใส่น้ำไหม
ปลาสิบ่เข้าในเหาะนะครับพี่น้องครับต้องเอาอุ้มเบนหรือว่าต้นกระโดนก็ได้ครับใบกระโดน ครับมาวางเหาะ ครับเหาะอื่นเนี่ยปลาสิบ่เข้าเข้าเข้าหน่อยครับพี่น้อง ครับนี่เป็นเทคนิคเอาเหาะครับ ผม นี่ครับปลาครับ
ได้หน่อยก็มันเป็นกระสุน
อืม เมื่อในว่าเป็นเครื่องกระสอบ
โอ้
เดี๋ยวนะ
นี่ครับ
เอาแบบ เดี๋ยวหมดเอาลงมา
เออเดี๋ยว
อย่าสั่นอย่าสั่นขวดลงมา
เออ เออ
ที่มีใบไม้
หัวดอกทุ่งป่า
เอาเอาแบบนี้แหละคลิปดิ เอา
โอ้ยเอาซ้ำเลยซ้ำเลย
ว่าไหมอย่าลงไปบอกหน้าโปกเอาบ่คือกันเอานี่หน้าโปกนี่เอานี่เอาลูกปลานี่
เอา เอา
นี่ไหม
เอาพันหมดเยอะเกินจังสันนะเสียหลายพี่น้องเลย ครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว ครับก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ นี่ครับ
ภาษา
เอาเงินหนาขึ้น ครับเอาพอตอมรับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
จะจับจับเขียวไว้ ครับ ท่านเออพี่ปุ๊ ครับ อ่าพันทิม ครับ ครับพันมดครับผม ครับเดี๋ยวพอกันไหมพี่พี่หนาแล้วพี่น้องครับไปครับผมนี่ครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ
โอ้ยมันเป็นลูกไฟมาขังเลยไหล
อะไรก่อน
เปิดปลากินได้ดิ
ครับ
น้ำปั๊บ
อีสานบ้านพันขางคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมพี่น้องครับผม
ยกขึ้นไม่ใหญ่ไอ้พ่อ ยกขึ้นตรงนี้ ได้เดี๋ยวไปปากยังดอก อันละ ไปกินน้ำ